เออข่อยแล้วก้อนมูข่อยเห็นลูกอยู่ไว้ไหมมายืม เอามาบ่ว่าเอามาไปแล้วเจ้าไปอีกบ่สันนี่ อ้าว สิได้ซื้อสุปีแล้วไม่ดักเนาะ มัดอยู่ในห้องนั่นติห้องอีบท เบิ่งอยู่ในหันอยู่หันบ่มีแม่นบ่ จักจักพื้น ดังไฟหาพื้นไหม ไปใส่ซองพื้นไม่ไหมพื้นไม่ไหมเราก็เห็นไม่ได้ เห็นแต่พื้นเก่าๆนี่อืม ว่าแบบเที่ยวนี้คือว่าไม่หยา ให้นี่ว่าไม่หยาเที่ยวนี้รถพอนี้แก้วคนมัด อันนี้ว่าเขาว่าให้ไม่เกี่ยวจะเม็ดดิ้นเขาเล่นนี่ของตากว่าปีนี้ เขาได้ละ เขาสองสั้นเนาะเอาไหมลูก เอาไหม หนูเอาไหม ไม่ยายเอาให้ มันก็จะได้ไปซื้อไม้ทนแล้ววันนี้ โอเคโอเคพี่จ้าจ้า นี่สุปีพี่น้องดัง โอ้ยนอนหลับปวดปี้ปี้อยู่โอ้ยนอนหลับโอ้ยนอนหลับสิลูก โอ้ยมันเย็นสิจ้า เฮ้ยเฮ้ยหอมหอมเอ้าไม่ยังไม่ถิ่มนี่แม่ อืม ขายถิ่มเป็นหยัง โอ้ ไปซื้อไหมยังมาเดี๋ยวฉันซื้อให้
เอาไปลงปาก เอาลงปาก
อ๋ออยู่ในปากพอแล้วลูกมันเอากินวันละเม็ดนะมินอันนี้กินนะคะเดี๋ยวอันนี้กินได้อยู่อุ้ยอันนี้หมดนี่ อ๋อนี่ใช่ไหม อันนี้หมดหรือยัง อ๋อนี่เหลืออยู่ลูกคนละสองเม็ดพอดีหมด นะ คนละสองเม็ดนะคะ เอาด้วยหมดแล้วนะ วิตามินหมดแล้วนะคะนี่ อ่าเดี๋ยว ของเธอกับบ่มีแมันบ่มีแต่หอยจุ่มแมันบ่นาง นาง ไปใส่ นะ อัน แล้วคนไปซื้อจริงนะ แต่รถที่ใส่นอบันนี้นออ้อบันนี้นอ แล่นไปซื้อซัมซุงให้เขาเดียว อันขอหามันคือข่อยซื้อสุปีว่ามันหยังหรอกตัวนี้เดี๋ยวเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่แตนไปอันนั้นก็เนื้อค่ะเดี๋ยว